ไม่รู้ว่าใช้เงินสร้างไปเท่าไหร่ แล้วตอนนี้กำลังจะย้ายไปสร้างที่ใหม่แล้วใช่ไหมคะ รู้ไหมว่า เนื้อหานะในภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า concept นะคะ concept ของการสร้างรัฐสภาแห่งใหม่เนี่ยหนักหนาสาหัสนะคะและสนับสนุนสัญลักษณ์นะคะของความเป็นอำมาตยาธิปไตย เป็นเรื่องที่พวกเรานะคะต้องเข้าไปดูนะคะ รัฐสภาแห่งใหม่อันนี้ต้องเกริ่นนำก่อนเพราะอะไร ลองกลับไปดูนะคะเขาออกแบบไว้อย่างไร นะคะ รัฐสภาแห่งใหม่ที่จะสร้างที่เกียรติกายนะคะ มีชั้นสวรรค์ มีภูมิมนุษย์ แล้วมีภูมิที่ต่ำกว่ามนุษย์ แล้วเวลาเขาพูดถึงประชาชนนะคะผู้ที่เป็นเจ้าของประเทศเนี่ย เราเป็นได้แค่ต่ำกว่ามนุษย์นะคะ จริง เพราะฉะนั้นกลับไปดูเลยนะคะรัฐสภาแห่งใหม่นะคะ สัญลักษณ์แห่งอำมาตยาธิปไตย ชัดเจนกว่ารัฐสภานี้ ชัดเจนที่สุดนะคะ และรัฐสภาแห่งนี้เช่นเดียวกัน ทำลายนะคะทำลายสิ่งที่เรียกว่าวิญญาณประชาธิปไตย เพราะอะไร ปีนี้ครบกี่ปีแล้วของการเปลี่ยนแปลงการปกครอง แปดสิบปีใช่ไหมคะ โอ้โหแปดสิบปีนี่ง่อมแล้วนะ วิภานี่ใกล้ๆแล้วเหมือนกัน <laughs> อีกไม่กี่ปีนะ อ่ะอีกยี่สิบปี แปดสิบปีของการเปลี่ยนแปลงการปกครองรัฐสภาแห่งนี้ไม่เคยให้ความเคารพกับคณะราษฎรเลย เราเนี่ยนะขบวนการนะคะคนเสื้อแดงเนี่ยต้องถือว่าอดทนอย่างยิ่ง เลือกตั้งก็แล้ว สู้อย่างสันติวิธีก็แล้วเป็นขบวนการนะคะต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก มีจำนวนคนเข้าร่วมมากที่สุดในโลก นะคะแต่มาถึงวันนี้นะยังมาต้องขอร้องให้แก้ไขรัฐธรรมนูญ มันแปลกไหม เจ้าของประเทศเลือกตั้งขึ้นมาแล้วได้ผู้แทนเสียงข้างมากแล้วจนถึงวันนี้ต้องมานั่งขอร้อง ต้องมานั่งเซ็นชื่อรวบรวมรายชื่อให้ครบตามระเบียบวิธีเทคนิค เพื่อเปลี่ยนรัฐธรรมนูญ ทำไมมันเป็นอย่างนี้แต่ไอคนที่มันฉีกรัฐธรรมนูญตอนนี้มันเป็นประธานกรรมการปรองดอง มันบ้าหรือเปล่า ทำไมมันกลับตาลปัตรไปหมด ใช่ไหม แปดสิบปีมาแล้ว ผู้ที่เปลี่ยนแปลงการปกครองผู้ที่ทำการปฏิวัตินะคะยกเลิกระบอบที่เรียกว่าสมบูรณาญาสิทธิราช จนถึงวันนี้ยังไม่ได้รับการยกย่องเลย ในรัฐสภามีไหม มีรูปปั้นท่านอาจารย์ปรีดีพนมยงค์ไหม มีขบวนการของคณะราษฎรได้ถูกเอ่ยอ้างไหม กลายเป็นใครก็ไม่รู้ อะ พอถึงวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายน แทนที่จะไปเคารพรูปของอาจารย์ปรีดีไปเคารพใครก็ไม่รู้ ทำไมมันเป็นอย่างนี้ แล้วทำไมคนเสื้อแดงถึงอดทนขนาดนี้ ไม่เข้าใจจริงๆขนาดคนแก่ยังไม่ค่อยอยากจะอดทนนะ แต่คนตรงนี้เนี่ยคนที่ต่อสู้มาตั้งหลายเวทีแล้วอ่ะ ผ่านประสบการณ์มาตั้งเยอะตั้งแยะแล้วอ่ะอดทนจริงๆต้องยกนิ้วให้เลย อดทนอดทนอดทนต่อการใช้สันติวิธีมาตลอด เราต้องขอยกย่องนะคะและวันนี้เอง ถามว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นในประเทศไทย มีไหม เราเชื่อว่ามีไหม หรือเราเชื่อว่าจะมีไหม เราแน่ใจหรือว่าจะมี อ่าบางคนบอกไม่แน่ ใครเชื่อว่ามีการเปลี่ยนแปลงในประเทศไทยยกมือ ยกมือขึ้น โอ้ยมีทำไมมีมือน้อย ใครเชื่อว่ามันไม่เปลี่ยนแปลง ก็น้อย แล้วพวกที่ไม่ยกมือนี้คิดอะไรอยู่ ฮะ คิดอะไรอยู่ คิดมากกว่านะ ในอาหรับโลกอาหรับซึ่งทุกคนคิดว่าหลับใช่ไหม ทุกคนคิดว่าหลับแน่นอน ประเทศในโลกอาหรับส่วนใหญ่นะคะปกครองโดยสถาบันกษัตริย์ ใช่ไหม วันนี้มีการเปลี่ยนแปลงไหม เขาเรียกการเคลื่อนไหวของประชาชนที่ลุกขึ้นสู้กับเผด็จการทุกรูปแบบว่า อาหรับสปริง ใช่ไหม ในประเทศอเมริกาซึ่งเป็นทุนนิทุนนิยมยักษ์ใหญ่เกิดอะไรขึ้น มีพวกที่เรียกตัวเองว่าเราเป็น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ขอให้ตัดพวกคนรวยล้นเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ออกไป ใช่ไหม เขาไปครอบครองถนนที่ชื่อว่า Wall Street ที่เป็นถนนของกลุ่มทุน ใช่ไหม เหตุการณ์แบบนี้มาเกิดขึ้นในช่วงเดียวกับการเปลี่ยนแปลง การต่อสู้ของคนเสื้อแดง แสดงว่ากระแสการเปลี่ยนแปลง ไม่ได้เกิดเฉพาะในประเทศไทย มันกำลังเกิดขึ้นทั่วโลกแล้ว เพราะเมื่อ การเปลี่ยนแปลงกำลังเกิดขึ้นทั่วโลกแล้ว คิดไปให้ไกล คิดไปให้ไกลกว่าการ เสนอรัฐธรรมนูญ เราต้องคิดถึงสังคมรูปแบบใหม่ การปกครองรูปแบบใหม่ การบริหารจัดการแบบใหม่ อย่าไปมัวหลงงมงาย อย่าไปเชื่อเรื่องไสยศาสตร์ อย่าไปเชื่อว่าวัฒนธรรมอมาตยาธิปไตยจะอยู่ค้ำฟ้า โลกนี้กำลังเปลี่ยนแปลง อย่ากระพริบตา อย่ากระพริบตา เพราะมันเปลี่ยนทุกนาที เชื่อมั่นในพลังมวลชน ประชาชนจงเจริญ ประชาชนจงเจริญ ชัยชนะต้องเป็นของขบวนการเสื้อแดง ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เหมือนอย่างที่อาจารย์วิภาบอกนะคะ คนที่เอาประชาธิปไตยมาให้ประชาชนก็คือคณะราษฎรนะคะ เพราะฉะนั้น มีเวทีของคปตนะคะ เราเป็นที่ที่เราจะได้ชมนะคะ ประกาศคณะราษฎร เพราะนั้นไปชม วี ที อาร์ ของการคำประกาศคณะราษฎร สองสี่เจ็ดห้า ค่ะ